สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเหน่งนำเที่ยวนะครับ วันนี้วันที่ 31 ธันวาคม 2567 นะครับ เวลาประมาณ 9 โมงเช้านะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่อำเภอ รัตนบุรีนะครับ จากเส้นทางรัตนบุรีไปท่าตูมนะครับ พอดีผมมาเจอร้านขาย อาหารป่านะครับ เป็นร้าน น่าจะเป็นผึ้งนะครับ ผมไม่แน่ใจนะครับ น่าจะเป็นรังผึ้งนะครับ ก็เลยแวะมาถ่ายคลิปฝากเพื่อนๆดูนะครับผม อันนี้น่าจะเป็นน้ำผึ้งนะครับ น้ำผึ้งแท้นะครับ ผมเข้าใจว่าอย่างนั้น นี้ก็จะเป็น รังสดๆนะครับ เขาเป็น น้ำผึ้งป่านะครับ ตัวนี้ ไอ้อันนี้เพื่อนเอิญนี่ยังไอ้นี่
นะครับ
อันนี้เพื่อนเอิญนี่ยังก่อนเป็นเพิงหรือมิ่ม
นิ่มครับ
เป็นห้างมิ่มเนาะตัวนี้ห้างมิ่มเป็นขายยังไงไอ้ขายยังไงนี่
ชุดละ200ครับ
ชุดละ200อ๋อชุดที่เป็นถาดเป็นใบอ๋อตัวนี้คือ200ตัวนี้ก็200อ๋อเป็นชุดของไผ่ของมันอยู่แล้วอ๋อ ชุดละ200เป็นห้างมิ่มนะครับ ชุดละ200 บาท นี่ครับ ของจริงของแท้นะครับนี่โตยังไตอยู่เลยนะครับนี่ โตยังไตให้เบิ่งนะครับ
ถึง300ครับ
อ๋อแล้วแต่ขนาดแล้วแต่ราคาหน่อยเนาะ น้อยก็ขายถูกนะครับอันนี้ก็ ขายแพงนะครับ ตามขนาดตามราคานะครับ ของแท้ของป่านะครับตัวนี้ เป็นอาหารป่านะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเป็นภาษากลางเขาเรียกว่าอะไรนะครับ แต่ว่าเป็นภาษาอีสานเรียกว่า มิ่มนะครับ เป็นเอิญว่ามิ่มนะครับห้างมิ่ม โมเมนต์ห้างเพิงนะครับ เพิงก็ตั้งหากมิ่มก็ตั้งหากนะครับ ใต้ทางนี้เขาที่ไปโพท่าตูมได้เนาะ
ใช่ครับ
จากนี้ครับไปท่าตูมเนาะ
ครับ
อ๋อนี่เอามาจากรัตนบุรี ไปทางท่าตูมโอเค ไอ้ขายทุกมือครับเรื่องไหนนี่
มันเป็นบางมือครับ
อ๋อแล้วแต่เขามีของเนาะ
ครับ
เขามีสินค้าก็ได้มาขาย
แต่ทางของได้
แต่ว่าเส้นนี้เพิ่นขายอาหารปลาได้เนาะ
ครับผม
อ๋อหนาเฮ็ดก็ขายเฮ็ดด้วยกันเนาะ อ๋อนี่ไอ้คนขายครับสุดรอนะครับไอ้ ผู้ขายห้างมิ่มนะครับ แล้วแต่เขาอันนี้ ปานตัวนี้ขายขวดยังไงครับไอ้นี่
ขวดน้อยขวดละ100ครับ
ขวดน้อยขวดร้อยขวดแบนละไอ้
แบน300
แบน300
ผม600
อ๋อตัวนี้เป็น ตัวน้ำตัวนั้นว่าไอ้แม่น
แม่นครับ
เป็นน้ำห้างมิ่มนะครับ น้ำห้างมิ่ม ห้างมิ่มห้างเพิงนะเพิงก็คือเพิง มิ่มก็คือมิ่มต่างหากหน่อยเนาะ คนละอย่างกัน
คนลาวก็เอิ้นว่านิ่มคนไทยก็ นะครับภาษา เผิ้งน้อยเผิ้งใหญ่สิ
อ๋อ มีสองเผิ้งใหญ่ดิ อ๋อ
เผิ้งใหญ่ก็อีกแบบหนึ่ง
ตัวนี้มันจะเป็นฮังน้อยเนาะอ้ายเนาะ เพราะว่าเคยเห็นบักฮังใหญ่ๆ บักเพิ่นอาจจะเอิ้นเผิ้งหลวงละมั้ง บักใหญ่ๆ เนาะ บักใหญ่ๆ ยาวๆ ผมก็เคยเห็นอยู่ ตัวนี้มันจะเป็นฮังน้อยเนาะ โอเคอ้าย โอเค ขอบคุณหลายๆ ครับอ้าย ครับผม สวัสดีครับ